ไปนี้
เอาข้อเสียคืนดู
ป๊า
เออ
ด ป๊าด เจ้าภาพ
มันซื้อลอตเตอรี่มาแจกหมู่ติ
ตัวอีหยังนี่กะวะ เสียค่าไฟวะสันแต่บ้านเอ่ยกับบ่มีจ่ายอยู่เอา ป้ากระเป๋าบักใหญ่มีแต่ตัว
อ่า
ป๊าด
ฝากให้ไผ
เสียใจปล้ำในวันนี้ <laughs> ขอบพระคุณค่ะป้าด
มีหลายคนเด้ทั้งนี่หลายคนเด้นักดนตรีน้ำเด้
ได้
นักดนตรีน้ำ <laughs> มีมีสแกนเอาคิวอาร์โค้ดมาดู
ขอบคุณเสียมากนะคะเสีย ขอบคุณเสียขาดด้วยนะคะ
ป้า ป้าขอบพระคุณเสียมาก
เสียขอบคุณเสียขาดด้วยนะคะ เสียเคยได้ยินไหมคะเสียเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับ
อย่าเอาออกไม่เด้อทัวร์ลงมึงเด้อมืออื่น
มัน
ลุกขึ้นมาฟอนน้ำกันจ้า